ไปค่ะวันนี้จะพาไปชิมเมนูคลายร้อนค่ะ อยู่ฝั่งถนนฝั่งนู้นค่ะนี่เลยค่ะ คนรอต่อคิวเต็มเลยค่ะ จะเป็นร้านน้ำแข็งใสกับลอดช่องนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ กินแบบนี้ชื่นใจมากๆเลยค่ะนี่ค่ะ เด็กน้อยก็เหงื่อแตกเลยค่ะ เขามีเครื่องเครื่องเคียงเยอะมากๆ อันนี้ลอดช่องค่ะ มีสองสีค่ะ เป็นลอดช่องสิงคโปร์นะ สีเขียวกับสีขาวค่ะ เขาก็จะตักให้ผสมกันแบบนี้ค่ะ แยกเขาจะแยกน้ำหวานแล้วก็แยกลอดช่องค่ะ อันนี้เป็นน้ำแข็งใสค่ะ สีแดงราดนมจุกๆแบบนี้เลยค่ะ จะใส่แก้วก็ได้หรือใส่ถุงก็ได้นะคะสำหรับลอดช่องค่ะ ส่วนเด็กๆนะคะ น้องมีตังกินขนมปังอย่างเดียว ส่วนพี่ต้นก็จะเป็นเฉาก๊วยกับขนมปังค่ะ นี่เลยค่ะ ได้เครื่องเคียงแบบจุกๆเขาสามารถใส่ได้หลายอย่างแต่เด็กๆกินแค่ สองอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำแข็งใสแบบนี้เลย ชุ่มๆฉ่ำๆอากาศร้อนจริงๆ สามสิบแปด องศานะคะ นกบอกเลยว่า อากาศแบบนี้ได้แบบนี้แล้วชื่นใจมากสีแดงฉ่ำๆเลยค่ะ เห็นไหมคะนี่เลยค่ะ ใส่แบบไม่ยั้งมือเลยค่ะ ราดนมจุกๆค่ะนี่เลยค่ะ ของเด็กน้อยค่ะ นี่กินจะหมดแล้วส่วนคนนี้กลับมาถึงบ้านส่วนอันนี้ของคนเล็กค่ะนี่ค่ะชื่นใจมากค่ะ ส่วนแม่กินลอดช่องแบบนี้เลยค่ะ อร่อยค่ะ